เดี๋ยวก่อนหัวหน้าอย่าพึ่งหัวหน้าอย่าพึ่ง
ครับถอยหลังนิดนึงลูกถอยหลังนิดนึงนะ
อ่าด้านหน้าถอยหลังหน่อยนะถอยหลังนะครับถอยหลังนะครับอ่าถอยหลังออกนะครับมาชุดนี้อันตรายนะฮะ
ถอยหลังนิดนึงลูก อ่า
วอร์มรวบรวมกำลังภายในวิดพื้นยี่สิบ
เคยแพ้หม่ำมาแล้วนี่
หนึ่ง เฮ้ย
ดูที่แพ้เพราะอะไร
สอง เฮ้ย
ดูแป๊บเดียวรู้
สามเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ที่คนนับอะนับไวๆที่แบบ speed อะเอาเร็วๆ
โอ้จอบ
เออนั่นแหละนั่นแหละ โอ้ยนับช้าถึงได้แพ้เขาแม่เออ
โอ้ยหน้ามืดเว้ย เอามาเลยครับชมกันครับมันมีทั้งหมดสี่ท่านะครับสำหรับการเก็บมะพร้าวเรียกกันว่าภาคพื้นดิน อยากพูดอะไร
จะลิงพูดได้ก็วิ่งกันน้ำบานนะนะ
เออนั่นก็ขึ้นด้านหน้า เสียวจังเลยวะ เอางี้ หัวหน้าไม่ต้องเอาหัวหน้าไม่ต้องเปลี่ยน เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน
อ่ะนางเอกโชว์ก็บินเก็บ